อ้าวนะ
ครับ
อย่าเพิ่งรีบสิแหม ถึงเวลาแล้วที่จะได้ชิมว่าไอ้ฝรั่งไอ้พุทราหมิงเฉารสชาติเป็นไงเดี๋ยวแม่เอาเลือกลูกไหนแม่เอาเลยลูกหนึ่ง แม่เอาลูกใหญ่ๆแล้วลูกใหญ่ๆสิ เออลูกใหญ่ๆเลย เออไม่เคยกินเหมือนกันเนี่ยไม่รู้รสชาติเป็นไงนะ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครได้กินมากนักหรอกเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีพันธุ์นี้มาปลูก <coughs> เดี๋ยวล้างน้ำให้หน่อยแม่ก๊อกอยู่นี่ไอ้สายยางอยู่นี่ เอออ้าว ฉีดน้ำล้างหน่อยล้างผิวมันอ่ะ
ปล่อยมือ
อืม <coughs> แล้วก็ใส่ทองมาเต็มแขนเลยเดี๋ยวจะไปตลาดมหาชัยต่อด้วย ไปพม่ากระตุกไง <laughs> อ่า ลองสิมีหนอนไหมน่ะดูก่อนนะ แต่ห่อไม่น่ามีมีป่ะ
มี
โอ้มันเข้าไปได้ไงวะน่ะลองเฉือนทิ้งหน่อยดิ เฉือนหนอนทิ้งหน่อยนึง เออลองกินดูรสชาติเป็นไง ลองดิ อู้เข้าไปได้ไงวะน่ะ รสชาติเป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยรสชาติเป็นไงล่ะรสชาติอ่ะ
หวานกรอบ
จริงวะไหนลองขอลองนิดนึงดิ เอา เอาลูกใหม่ลูกใหม่เอาตรงนี้อันนี้วางไว้เอาวางไว้ เอาวางไว้เอาวางไว้ทิ้งเลยโอ้เสียดายลูกใหญ่ด้วยมันเข้าไปไงวะน่ะ ไม่เอาอันนั้นอันนั้นมีแน่นอน เอานี่นี่ลูกนี้ดิลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ เออเนี่ยลูกนี้ดิลองลูกนี้ดิ ฉีกแล้วก็แล้วก็น้ำรดราดล้างผิวนิดนึงก่อน <coughs> พุทราหมิงเฉา เดี๋ยวถ้าอร่อยจริงตอนกิ่งขายนะ แต่พูดแล้วจะตกใจไหมจะเชื่อไหมว่าเนี่ยซื้อกิ่งมากิ่งละห้าร้อยนะตอนซื้อ
เหรอ
กิ่งเท่าข้อศอกหมาห้าร้อยอ่ะ เดี๋ยวลองดิอันนี้ดีป่ะอ่อนป่ะไม่อ่อนมั้ง ลองดิ มีหนอนป่ะ ทิศนึงเหรออู้เข้าไปได้เว้ย เพราะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไง ปลูกกินเองไม่ใช้หรอกลองอ่ะมาลองดิอร่อยป่ะ เป็นไง
อืม
กรอบป่ะ
กรอบหวานอร่อย
มันจะไม่แข็งใช่ไหมมันแบบมันฉ่ำน้ำใช่ไหม
อืม
เอากินบ้างดิขอนิดนึงดิขนาดที่มืออ่ะ เออว่ะ รสชาติดีจริงนะ
ขอโทษ
อันนี้ไม่ได้โกหกนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยเพราะตอนแรกคิดว่าจะโกหกว่าถ้าอร่อยก็ถ้าไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยใช่ไหม
อืม อร่อย
ไอ้รสชาติดีว่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
พอดีคนงานตัดต้นไม้ ที่ถนนก็เลยเสียงดังไปหน่อย
เนื้อมันแซวๆเหมือนแอปเปิลเนี่ยมันสาลี่อ่ะมันไม่ใช่เหมือนพุทราบ้านเรา
อืมอร่อย
แม่นี่จะบอกให้นะ เดี๋ยวแม่เก็บให้หมดต้นเลยกลับไปให้ไปสอยเลย
ทำไมอ่ะ ถุงไม่มีใส่
เก็บลงมาใส่ถังไว้ก่อนไงถังขาวข้างหลังน่ะถังขาวข้างหลังน่ะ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  เอออย่าเพิ่งแกะถุงออกอ่ะ
เพื่อนนั้น เดี๋ยวกินหมดก่อน
เออกินหมดเลย อร่อยไหม
อร่อย
ถ้าขาถ้าตอนกิ่งขายกิ่งละห้าร้อยซื้อไหม
เออ
<laughs> ซื้อเหรอเออโอเคแค่นี้แหละ